โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเลย ริงนี่ไง PGY Tech Pouch ช่วยจัดสรรชีวิต Fender ให้มีระเบียบมากขึ้น หูน้อง PGY Tech Pouch นะคะ นอกจากน้องเขาจะมาในไซส์มินิเล็กๆ แล้วก็มีขนาดเบามากเลยนะคะ เพียง สามร้อยสี่สิบ กรัมเท่านั้นนะคะ น้องเขาก็จุของได้เยอะมากเลยเนี่ย เราก็ใส่ AirPods เอส เอส ดี ลิปสติก แล้วก็มีแบบครีมทาระหว่างวันนะคะ แล้วก็แว่นกันแดดนะคะ เราก็ยังใส่ มันจะมีช่องที่ให้เสียบปากกาด้วยนะคะ ใส่ external สองอันได้เลย นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีช่องใส่นามบัตร ใส่แฟลชไดรฟ์ของทีมเรานะคะ สำหรับสายมูอย่างเราก็ห้ามพลาดนะกำไลนะคะ แต่บางทีก็ต้องถอดออกเพราะอายค่ะ กลัวลูกค้าเห็นว่าเราจะมูเกินไปนะคะ ใส่ เอส ดี card นะคะ แล้วก็ mini เอส ดี card นะคะ เอ็กซ์ คิว ดี ก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็โคนไว้ใส่มือถือได้เลย ส่วนอีกช่องหนึ่งนะคะ เราก็มาใส่ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็กระเป๋าตังค์นี่ทุกคนแต่กระเป๋าเนี่ยมันดีมากเลย เพราะเขามีช่องที่เป็นช่องซิปเนี่ยไว้เป็นการป้องกันการโจรกรรมนะคะ เราสามารถใส่ AirTag ไว้ในนี้ได้นะคะทุกคน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้องเขาเนี่ยสามารถพกไปไหนมาไหนได้ เพราะเขาจะทนลมทนแดดทนฝนนะคะ นี่เราก็ได้ test ด้วยการที่เอาน้ำเทให้แล้วนะคะ แล้วก็เช็ดออก หายไปพริบตาเลยค่ะ สามารถปกป้องของที่อยู่ข้างในในกระเป๋าคุณนะคะ PGY TechPouch Fit all your accessories in one smart organization Available in three colors.
รอนานไหมครับ คุณเฟนเดอร์ดูจัดกระเป๋ามีระเบียบเรียบร้อยจังเลยนะครับ
ก็มันแน่สิคะ ถ้าเราจัดระเบียบชีวิตดีๆ เราได้เจอคนดีๆ มาดูแลเราเหมือนกันค่ะ